สวัสดีครับ กลับมาพบกับ JeansZa ครับ วันนี้มีกางเกงยีนรีวายอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Levi's 501 ยังเป็นป้าย ประเก็นม้าเล็กอยู่นะครับเป็น 501 หมึกดำ ส่วนไซส์นี่ก็ หมึกดำเนี่ยมันลบไปแล้วนะครับ นะแต่ป้ายประเก็นยังคง สวยงามสมบูรณ์อยู่เลย lace tab นะครับสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เป็น ยีนผ้าฟอกนะครับ สีสว่างนะพวกงาน ลักษณะของงานพวกยุค 90 เขาจะนิยม ยีนฟอกสีสว่างๆนะครับ ประมาณยุค 90 เนี่ยนะครับเขาจะชอบแบบนั้นกัน ตัวนี้นะครับจะมี ป้ายแคร์ นะครับเป็น batwing สีดำระบุไว้ made in Mexico นะครับเป็นงานเม็กซิโก ตรงนี้เจ้าของคงจะเขียนไซส์ไว้ด้วยนะครับ 31 ป้ายประเก็นเนี่ยมันเลือนลางไปแล้วครับรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกัน ด้านหน้าขาของกางเกงนะครับ หน้าขาของกางเกงนี่ก็ จะเป็นการฟอก เฟดแบบ สมัยก่อนนะครับเนี่ยเป็นการเหมือน การฟอกตรงหน้าขานะครับ จะออกขาวๆหน่อย นะครับ มีรอยคราบเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามสไตล์ยีนมือสองนะครับ แต่ผ้ายังคงสะอาดสวยงาม หมุดย้ำก็เป็นหมุดย้ำทองแดงครับ ด้านนอกด้านในเป็นทองแดง กระดุมนี่ตอก รหัสโรงงานนะครับ125งานเม็กซิโกครับ125นะครับกระดุมนี้นะครับ ครบทุกเม็ดนะครับ ครบทุกเม็ดเลย แล้วก็ในส่วนของ detail รายละเอียด นะครับ ที่กระเป๋าก็จะมี สกรีนนะครับ ที่กระเป๋าไว้ด้วย กระเป๋ามีคราบเล็กน้อยนะครับ จากการใช้ นะครับ งานมือสองก็ประมาณนี้แหละครับ นะครับ งานใหม่ๆยังเลียนแบบทำ คราบแบบงานมือสองก็มีเยอะนะครับ นี่ครับ ป้ายเป็น ป้ายแคร์ batwing silver lining ที่ ป้ายแคร์ด้วยสวยครับตัวนี้นะครับ ป้ายแคร์นะครับจะระบุไซส์นะครับก็ W31 นะครับ L34 ก็จะเป็นไซส์ L ขนาด 31 นิ้วนะครับ ก็จะเป็น 501 0334 ก็จะเป็นรหัสผ้า กระดุมก็จะเป็น 125 นี่ครับกระดุมรหัสโรงงาน 125 ที่ ระบุไว้ที่กระดุม ส่วนปีผลิตนะครับ ปีผลิต นะครับ ก็จะดูตรงนี้นะครับเดือน 6 ปี 2004 นะครับ ก็เป็นงานเก่าเลยปี 2004 ใกล้เคียงกับพวกงานวินเทจเลย นี่ครับ สวยครับ เป็นงานฟอกสว่างพวก คนที่ชอบวินเทจเนี่ยแนวนี้ได้เลยนะสีแบบนี้นะครับ fade แบบนี้พอถ่ายจากกล้องแล้วมันออกจะสว่างหน่อยแต่ว่าถ้าดูด้วยสายตาเนี่ย มันกลืนกันเลยนะสีมันแบบใกล้เคียงกันเลย ครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ป้ายแคร์บอกว่า31นิ้วนะครับสำหรับไซส์ L นะครับผมวัดตึงๆได้32นะ เนี่ยครับ วัดตึงๆได้32นะครับ31ก็ใส่ได้นะครับ ผ้ามันมีเวลาซักมันบางทีมันมีหดตัวเล็กน้อย มาดูความยาวที่เป้ากันนะครับเป้านี่ยังตึงๆอยู่เลยนะครับ นะเป้าไม่ปีแตกเลย สีสว่างสวยครับเป็น สีแนววินเทจเลย สมัยก่อน ตอนยุค 90 เนี่ย ซื้อยีนสีเข้มๆมาก็ไปจ้างเขาซักนะครับ ให้สีมันจางให้สีมันซีดโอ้โหสมัยก่อน จำได้เลยไปจ้างครั้งละ20 บาท นะ ให้ซื้อมาใหม่ๆสีเข้มๆนี่โอ้ย ใส่ไม่ได้อายเพื่อน นะครับต้องไปจ้างเขาซักให้มันจางๆความยาวนะครับ ความยาวนะครับวัดแบบนี้นะครับ33นิ้วครับ33นิ้ว นะครับถ้ายาวทั้งตัวก็43บวกไปเลยอีก10นิ้ว โดยส่วนใหญ่แล้วรีวายจะเป็นแบบนี้นะครับ43นิ้ว นะครับ ปลายขานี่ยัง ดีอยู่ทั้ง สองข้างเลย นี่ครับ วัดให้นะครับ ปลายขานี่โดยส่วนใหญ่ก็ จะอยู่ที่8ตัวนี้8ครึ่งนะครับ8นิ้วครึ่ง 8.5 นิ้วนะครับ เป็น สไตล์วินเทจแบบเมื่อก่อนนะครับขาใหญ่ๆสวยครับตัวนี้ทั้งหน้าทั้งหลัง ไม่มีตำหนิขาดไม่มีรูนะครับ นี่สวย ถ้าใครชอบ ยีนฟอก นะครับสีสว่าง สไตล์วินเทจนะครับใส่ได้กับเสื้อผ้าทุก สี ก็ต้องตัวนี้เลย นะครับถ้าไซส์ใครได้ก็ จัดได้นะครับในลิงก์ข้างล่างนะครับที่ผมให้ไว้ ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ นะครับถ้ามาดูแล้ว สินค้ายังอยู่ก็สามารถซื้อได้นะครับ ตัวนี้ สวยครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ